รีวิวตัดเล็บครั้งแรกให้กับเด็กแรกเกิด ด้วยผู้ช่วยที่ตัดเล็บอัตโนมัติจากแบรนด์ oonew วันนี้ฟ้าก็จะมาตัดเล็บครั้งแรกให้กับน้องพิชเชอร์นะคะ ซึ่งก็เป็นลูกคนแรกของฟ้านั่นเองนั่นก็หมายความว่าฟ้าเป็นแม่มือใหม่แล้วก็กังวลมากๆเลยในเรื่องของการตัดเล็บให้น้องนะ เพราะว่ากลัวว่าจะเข้าเนื้อน้องนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะฟ้าก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ช่วยนะคะ ที่ตัดเล็บอัตโนมัตินะจากแบรนด์ oonew นะคะ ซึ่งที่ตัดเล็บอัตโนมัติของแบรนด์ oonew อะค่ะ ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วที่เป็นที่ตัดเล็บสำหรับเด็กทารกโดยเฉพาะค่ะซึ่งรุ่นที่ฟ้าซื้อใช้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น โอเนล นะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะมีเสียงที่เบากว่าเดิม แล้วก็จะมีการตะไบเล็บได้นุ่มนวลกว่าเดิมด้วย แถมยังเพิ่มหัวตะไบให้กับเราด้วยนะคะ โดยรายละเอียดของหัวตะไบนะคะ เราจะได้มาทั้งหมด หก หัวด้วยกันนะ โดยที่มี สี่ หัวสำหรับเปลี่ยนให้เด็กนะคะ สีชมพูเนี่ยจะเป็นสำหรับเด็กอายุ ศูนย์ถึงสาม เดือน สีเขียวและสีฟ้าสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงสิบเอ็ด เดือน แล้วก็สีม่วงสำหรับเด็กอายุ สิบสอง เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีให้ สี่ หัวเลยสำหรับเด็กนะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแถมมาเพิ่มให้ด้วยอีก สี่ หัวด้วยเหมือนกันเอาไว้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะ มีอีก สอง หัวเปลี่ยนสำหรับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งของผู้ใหญ่ก็จะมีสีเงิน เอาไว้ตะไบเล็บให้สั้นลง แล้วก็สีขาวเอาไว้ขัดผิวหน้าเล็บค่ะ เรามารีวิวการตัดเล็บจริงๆให้กับน้องพิชเชอร์เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราสามารถตัดให้น้องได้เลยนะ เป็นการตะไบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าเนื้อลูกเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันเป็นตะไบเนาะ ดีกว่าการใช้กรรไกรตัดเล็บแบบผู้ใหญ่นะคะ แถมไม่พอเนี่ยเสียงยังเบาด้วยนะ เพียงแค่ สี่สิบ เดซิเบลเท่านั้นเอง ทำให้ลูกน้อยเนี่ยหลับแล้วไม่มีเสียงดังรบกวนให้ตกใจตื่นได้ค่ะ น้ำหนักนะคะก็เบากระทัดรัดฟ้าก็จับถนัดมือเลยนะคะ วิธีใช้เนี่ยก็คือเลือกหัวตะไบผิวหน้ากระดาษทรายให้เหมาะตามอายุเด็กนะ ซึ่งน้องพิชเชอร์อายุยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ ก็ใช้สีชมพูนะคะสำหรับเด็กอายุ ศูนย์ถึงสาม เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เสียบหัวตะไบเข้ากับตัวเครื่องให้แน่นสนิทค่ะ เลื่อนสวิตช์ควบคุมไปที่ความเร็วระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความเร็วระดับของเด็กนะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้เลื่อนไปที่ระดับสองค่ะ แล้วก็เอียงตัวเครื่องให้หัวตะไบเนี่ยทำมุม ห้าสิบ หรือ หกสิบ องศากับเล็บนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะไบเล็บไปทีละนิดทีละนิดนะคะ หลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วก็เลื่อนสวิตช์ควบคุมให้มาที่เลขศูนย์เพื่อปิดเครื่องค่ะ ซึ่งที่ตัดเล็บนะคะ ก็สามารถเป็นโคมไฟเล็กๆให้กับน้องได้เลยนะ หรือว่าเราจะพกพาไปที่ไหนก็สะดวกนะคะ โดยการพกกล่องไปนะ ก็จะมีที่ใส่ตะไบแต่ละส่วนให้เราเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้พกกล่องไปนะ ก็สามารถพกไปแต่เครื่องก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะพกตะไบไปเฉพาะ สอง ตัวนะคะ สามารถใส่ในเครื่องแล้วก็พกพาได้สะดวกเลยค่ะวันนี้คุณแม่ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ตัดเล็บน้องได้สำเร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณผู้ช่วยนะ ที่ตัดเล็บอัตโนมัตินะคะ จากแบรนด์ oonew ค่ะ รุ่น โอเนล นะคะ ซึ่งสามารถช่วยคุณแม่ได้เยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้จากเซ็นทรัลหรือว่าโรบินสันได้เลยนะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กนะคะ หรือว่า
แอดไลน์วันวันดีคิดได้เลยค่ะ